เขาบอกว่า t เป็นจำนวนจริง ถ้าเอางี้ พี่เล่าให้ฟังก่อน คือข้อ10เนี่ยมันจะคิดตรงๆก็ได้แต่พี่ชอบใช้อีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าค่ากลางเรขาคณิตคือไอ้ลำดับเลขอ่ะ มันจะมีค่ากลางเลขคณิต ไอ้ลำดับเลขาก็จะมีค่ากลางของเรขาคณิตเหมือนกันพี่ขอใช้สูตรนะขอทำวิธีที่แบบทำในห้องสอบให้น้องดูเลย พี่ใช้สูตรค่ากลางเรขาคณิต ค่ากลางเรขาคณิต ซึ่งไอ้เจ้าค่ากลางเรขาคณิตเนี่ย มันจะใช้ตอนที่มีลำดับเลขา3ตัวเรียงกัน อีกรอบหนึ่งนะ ค่ากลางเลขาคณิต ใช้ตอนที่มี3ตัวเรียงกันในลำดับเลขาไม่จำเป็นต้องเป็น A1 A2 A3 ไม่ใช่4 5 6 ก็ได้ A7 8 ก็ได้แค่เขาบอกว่าเป็น3คนเรียงกันในลำดับเลขาน้องใช้สูตรนี้ได้เลย เพราะฉะนั้น พี่ก็เลยตั้งต้นว่าให้ A B C เป็นลำดับเลขา เป็นลำดับเลขา ไอ้ค่ากลางที่ว่าสูตรก็คือเอาตัวกลางกำลังสอง b กำลังสองเท่ากับ a คูณ c พิสูจน์ไม่ได้ทำให้ดูนะน้องไปดูในสรุปลำดับอนุกรมพี่ใน playlist YouTube อ่ะอันนั้นจะบอกสรุปไว้แต่ก็จำไปเลยก็ได้ไอ้จะบอกที่มาพิสูจน์เขาเรียกพิสูจน์ อาจจะไม่ได้พิสูจน์ให้ดูนะน้องจำไปเลยก็ได้ ทีนี้พี่ว่าโจทย์แนวเนี้ย ถ้าถามใจพี่นะปีเนี้ยไม่ออกเลย เพราะว่า ปี64เอางี้เล่าให้ฟังนอกเรื่องนิดนึงนะ สามัญ64ไปสามัญ65เนี่ย ถ้าใครคิดว่าทำ64อย่างเดียวแล้วไป65คิดว่ามันจะตรงแนวอะ คิดผิด ไม่ตรงเลย มันแปลกด้วยซ้ำที่สามัญ65มันดันไปคล้ายข้อสอบแพท1ปี65อะไรก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สิ่งที่อยากให้น้องเตรียมตัวไว้นะว่าไอปีที่น้องเจอเนี่ย66เนี่ย มันจะไม่คล้าย65คือคำว่าไม่คล้ายไม่ใช่แบบโหมันจะยากไม่ใช่ บางเรื่องเขาอาจจะเอามาเซอร์ไพรส์เราบางเรื่องก็อาจจะไม่ออก เช่นจำนวนเชิงซ้อนปกติออกพิกัดเชิงขั้ว ปี65ไม่มีเลย เน้นเรื่องสมบัติพี่ก็เกือบคิดไม่ออกมีข้อหนึ่งเน้นเรื่องสมบัติเน้นเรื่อง Z X แนวนี้ไม่เคยออกก็ออกคือ น้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าเฮ้ยมันจะมีแบบบางแนวที่เคยออกเขาอาจคือหน้าที่เราต้องเก็บให้หมด แล้วพี่ไม่กล้าเก่งแหละว่าปกติแนวนี้นะแม่งออก 4-5 ปีติดกันนะปีหน้าน่าจะออก เก่งไม่ได้ว่ะ พี่ว่าต้องรู้แบบรู้ให้ครบอ่ะ อันนี้คือแบบ สิ่งที่อยากฝากทุกคนเลยนะว่าเฮ้ยต้องรู้ให้ครบ จะมาแบบเก่งจากข้อสอบปีล่าสุดไม่ได้แหละ เพราะว่าเหมือนพี่เคยได้ยินว่าเขาบอกอยู่ว่า ข้อสอบปีล่าสุดไม่ต้องดู ไม่ตรงอยู่แล้วไม่ต้องดู เคยได้ยินมาแบบนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ว่าก็ดูไว้ไม่เป็นไร ฝึกทำไว้ไม่เป็นไร เนาะประมาณนี้ ถ้าลำดับ 4t บวก1 3t ลบ2น้องให้อะไรคำว่าเป็นลำดับเลขา แล้วทีนี้น้องเห็นคนนี้ปะ ไอ้เจ้า4ไอ t บวก1เนี่ย แล้วก็ไอ 3t ลบ2อ่ะ มันเป็นลำดับเลขา มันเป็น3ตัวเรียงกัน เพราะฉะนั้นพี่ใช้มุกนี้นะ คนแรกพี่มองเป็น A นะคนที่2พี่มองเป็น B นะคนที่3พี่มองเป็น C นะ มันก็เลยเป็น A B C เรียงกันในลำดับเลขา พี่ก็เลยใช้สูตรค่ากลางได้ไง สูตรค่ากลางคือ b กำลังสอง เท่ากับ a คูณ c หน้าคูณหลัง b ก็คือคนนี้น้อง t บวก1คนนี้เป็น t บวก1กำลังสอง a คือคนนี้เลข4 c คือคนนี้ 3t ลบ2คูณกัน น้องน่าจะได้คำตอบแหละ มันจะกระจายเป็นหน้าบวกหลังกำลังสองน้องจะได้หน้ากำลังสองบวกกับ2คูณ t คูณ1 2หน้าหลังก็ได้ 2t หลังกำลังสองก็ได้เลข1แล้วกระจายเลข4เข้าไป4 3 12 t 4 2ได้ลบ8ทันนะทันนะ แล้วก็ย้ายไป 12t ย้ายไปลบ 2t เหลือลบ 10t น้องจะได้ t กำลังสองลบ 10t ลบ8ย้ายไปบวก8ได้9แล้วก็ แยกตัวประกอบ หวานเลยข้อนี้ น้องจะแยกได้เป็น t ลบ9กับ t ลบ1ถูกไหม เพราะฉะนั้น t มีกี่ค่าคุณน้อง2ค่า ตอบ9กับ1แล้วเขาถามผลบวกของค่า t น้องก็เอาค่า t มา บวกกัน มันจะตอบ10เย่แต่ว่าเติมคำอ่ะ นอกเรื่องแหละพี่เฉลยไปแล้ว2ข้อ เป็นของแคลคูลัสข้อ1เวกเตอร์ข้อ1เหลือสถิติกับตรีโกณ แต่ว่าตอนสอบสารภาพได้ปะ พี่ไม่มั่นใจ ใช่ มันจะไม่ใช่ feel เหมือนแบบ เรานั่งทำโจทย์กับเพื่อนๆอ่ะไม่ใช่ พี่อ่ะเอาเลข9ไปแทนกับในทีเอาเลข1ไปแทนกับเพื่อเช็คว่าไอ้ลำดับพอแทน9เข้าไปแทน1เข้าไปแม่งใช่เลขาปะวะ อ่ะพี่ขอแทนให้ดูได้ป่ะจะได้เหมือนกับตอนสอบเพราะว่า ถ้าเป็นตอนสอบคือ5คะแนนอะ ถ้าพี่หายไป5คะแนนคือหุยงานใหญ่เลยนะ5คะแนนหนักเลยนะพี่ขอแทนให้ดูนะ พี่แทนเลข9ให้ดู คนนี้มันจะเป็น9บวก1ได้10แล้วคนนี้แทน t เป็น9 9 3 27ลบ2ได้25คนนี้เป็นเลขา น้องอยากรู้ไหมว่ามันเป็นเลขายังไง อ่ะ มันจะดู2พจน์ติดกันเนาะ ถ้าจะหาค่า r พี่ขอเขียนไวๆนะมันคือขวาหารซ้าย10ตั้งหารด้วย4และ2ตัดได้ แสดงว่าไอ้ค่า r ของน้องอะมันจะเป็น5ส่วน2น้องลองเช็คดิแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันจะคูณด้วย5ส่วน2เช่นน้องดูคู่นี้ อันนี้คือพี่ตดคำตอบไปดูนะจริงๆตอบ10แหละ น้องดูคู่นี้แสดงว่าถ้า10จะไป25ได้อะ เขาจะต้องคูณด้วย5ส่วน2ถูกปะเพราะมันคือค่า r ไง พี่ก็เลยเอาไอ้10อะมาคูณ5ส่วน2 2 5 10 5อ้าวได้25เห็นปะ แสดงว่าถูกต้อง อันนี้ขอทดให้ดูไวๆนะอันนี้เป็นการแทนกลับถัดไป t เป็นเลข1ถ้า t เป็นเลข1คนนี้1บวก1ได้เลข2จะเป็น4แล้วก็2คนนี้พอแทน t เป็นเลข1 1คูณ3ได้3 1คูณ3ได้3ลบ2เหลือ1น้องว่าก้อนนี้ r คือใคร คือแค่เช็คว่าแต่ละพจน์อ่ะมันคูณด้วยไอชุดเนี้ยคูณด้วย5ส่วน2ก็พอแล้วเป็นเลขาเพราะเลขาคือแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันจะต้องคูณด้วยคนที่เท่ากัน แสดงว่าไอพอแทนน้องแทนทีเป็น1ก้อนเนี่ย น้องก็จะต้องหาว่า มันจะคูณใครเข้าไปให้น้องช่วยพี่แล้วพอแล้ววันนี้ จาก4ไป2ไป1ขอบคุณครับก็คือขวาหารซ้ายก็ได้2ก็คือคูณ1ส่วน2โชะจบแล้วถ้าน้องรู้เรื่องทั้งหมดพิมพ์ตอง1ให้หน่อยพี่ไปแล้วขอบคุณมากครับ